ครับก็สวัสดีครับวันนี้อ่าได้เลิกที่จะตัดกล้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ก็ดึกแล้วนะครับพอดีว่าเลิกงานสองทุ่มแล้วก็กว่าจะกลับบ้านก็ น่าจะเกือบเกือบสามทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อ่ากล้วยที่จะตัดนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อืมรู้สึกว่ามันลบเหลี่ยมแล้วนะ ก็ ก็เลยตั้งใจว่า จะตัดวันนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นกล้วย ก็ตัดแบบมืดๆนะครับ อ่า มันจะมาท่าไหน คือกล้วยมันกล้วยมันค้ำกับกำแพงอยู่นะครับ ร่วงลงมาแล้ว ได้มาแล้วครับ นี่ก็เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับ โอ้โห อย่างกล้วย อื้อหือ เราจะถ่ายรูปสักหน่อยเพราะตรงตรงนี้คือมันเริ่มแก่นะครับ เริ่มออกสีเหลืองขึ้นมาแล้ว ถ่ายรูปหน่อย ก็เครือนี้ถือว่าเป็นเครือที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับ น่าจะ หนักประมาณสัก เจ็ดแปด โล นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็ตัดแต่งโคนให้มัน นะ สวยงามครับ บ๊ายบาย